วิบากกรรมต้องชดใช้ วิบากกรรมต้องชดใช้ผู้อื่น ผู้อื่นทั้งหมด แต่เราเคยเจอกับอย่างดี เจอกับวิต้องชดใช้ผู้อื่น โกรธทุกอย่าง ถ้าเราก็ได้เล่าเรื่องนี้ แต่ถ้าเราจะเลือกเรื่องอะไร แต่ยังได้เจอ เปรตมีฤทธิ์สุดงามเหมือนเทวดา นางดีใจ ได้ไม่ได้ไปเจอกับไอเวมานี่ก็เปรตนะ เรียกว่ามหินที่เปรต ว่ามหิทธิเปรต ไปเที่ยวหาอะไรกินหรือไปกินคู่สกปรก ทั้งเสถะ อาจม น้ำลาย หนอนชอนชัย อุปกรรม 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 ตอนเป็นมนุษย์ อุปกรรม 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 ตอนเป็นมนุษย์ ชอบเห็นเขาได้ว่า เมื่อให้แบบนี้มันจะไปเกิดเป็นเปรต <coughs> มหิทธิเปรต แต่ไม่ใช่เปรตเทวดา มาดูอีเปรตเนี่ยค่ะ เปรตตัวนี้ มีชื่อว่า เปรตตอไม้ รูปร่างเหมือนตอไม้ แต่มันเคลื่อนไหวได้อะเคลื่อนไหวอย่างนี้ได้อะได้อะยังไงก็ไม่รู้ มันเคลื่อนไหว มันเคลื่อนไหวอย่างนี้ เขี้ยวมันน่ากลัว ปากแหลมเหล็ก อุปกรรม อุปกรรม ตอนเป็นมนุษย์ ชอบเห็นเขารู้ในเรื่องนี้ เห็นมีผู้เฒ่าป่วยทางนี้ ตายแล้วจะไปเกิดเป็นเปรตต่อหมาย นั่นแหละ นั่นแหละ เปรตฝี ที่เป็นผู้หญิงนะ คือก็ไม่ใช่ฝีขึ้นตามตัว น้ำเลือดน้ำหนองไหลมาด้วย เขาเรียกอีกาปากเหล็ก เออเขาเรียกว่าอีกาปากเหล็ก อีกาปากเหล็กน่ะไม่รู้เป็น เปรตหัวเป็นงูงูก็มี เปรตหัวเป็นไก่ เปรตหัวเป็นเนื้อทรายไม่รู้เป็นยังเปรตอยู่ในหลุมคูถ ตรงนี้เป็นที่ถ่ายความลับของชาวบ้านทุกคนกำลังขี้อยู่บนข้างล่างอะบุปกรรม บุปกรรม ถ้าเป็นมนุษย์ชอบได้ยินว่า เคยเป็นมนุษย์อยู่ในเจ้าอาวาสอยู่หลังนี้เออนะนะนะ เปรตผิวทองคำทองคำก็แหลก เป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์ บอกว่าไม่มีของอะไรให้ใช้ ตายแล้วจะไปเกิดเป็นเปรตผิวทองคำ